ก่อนอื่นเลยเนี่ยเอ่อเราจะขอให้คุณโอสุมิตรบุญชัยเนี่ยค่ะแนะนำตัวเองด้วยค่ะแล้วก็คำถามแรกที่พี่นกจะเริ่มเข้าสู่รายการของเราเลยเนี่ยก็จะ ถามคุณโอสุมิตรบุญชัยว่าตั้งแต่เริ่มทำเอ่อเข้าเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยค่ะคุณโอเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยเนี่ยกี่ปีแล้วคะแล้วพวกเราอยากรู้นะคะคิดว่าหลายๆคนก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
ก่อนอื่นนะครับแนะนำตัวก่อนนะครับผมโอสุมิตรบุญชัยนะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ตำแหน่ง
ค่ะ
Ambassador ของบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับ ปัจจุบันรายได้รวมทั้งหมดเลยที่ได้รับจากอินดีมแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ แล้วรายได้รายเดือนก็ก็ตอนนี้ก็คือรายได้รายเดือนก็คือหลักก็คือเจ็ดหลักนะครับต่อเดือนแล้วนะครับ ถามว่าวันนี้เข้าสู่วงการธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมเข้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับจนถึงปัจจุบันก็มีทั้งทำบ้างหยุดบ้างนะครับหยุดยาวมาทั้งหมดเคยทำแล้วก็หยุดมายาวทั้งหมดเก้าปีเอาง่ายๆแบบตรอมใจนะแล้วก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปัจจุบันเลยครับ ก็อยู่วงการ
อ๋อแสดง คือตั้งแต่เริ่มต้นรู้จักจนถึงปัจจุบันเนี้ยก็ร่วม ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ว่ามีการหยุดไปประมาณ เก้า ปี ใช่ไหมครับอ๋อ
หยุดไปเก้าปีครับ หยุดไปเก้าปีคือแบบ
หยุด นานมากนะครับ
หยุด
แล้วทำไมถึงกลับมาทำได้เนี่ย มันมันต้องมีอะไรใช่ไหมถึงกลับมาในในธุรกิจเครือข่ายได้อีก
ครับ ปัญหาที่ที่ต้องเข้ามาอีกครั้งหนึ่งคือปัญหาเรื่องราวของวิกฤตทางเศรษฐกิจของเรานี่แหละครับครอบครัวเรานี่แหละสุดท้ายเราก็ไม่รู้เราจะต้องทำทำอาชีพอะไรต่อสุดท้ายก็หนีไม่รอดจากธุรกิจเครือข่ายอยู่ดีครับก็ต้องกลับเข้ามาอีกรอบนึง ครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าคุณโอ ซึ่งรู้จักธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้ว รู้ว่ามันดีใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะประสบปัญหาส่วนหนึ่งก็เลยหยุดไป แต่สุดท้ายแล้วเราก็กลับมาเพราะเรารู้ว่ามันดี ใช่ไหมครับ
จริงๆตอนตอนที่หยุดไปครับเพราะว่ามันอาจจะมองเหมือนกับคนที่เคยทำแล้วก็ผิดหวังไปใช่ไหมครับเราตอนที่เราเข้ามาทำช่วงแรกมันก็ดีแต่พอเราทำไม่สำเร็จ
อืม
ด้วยคนรอบข้างก็อาจจะก็มองว่ามันไม่สำเร็จอ่ะเอาง่ายๆเหมือนตอมใจอะครับก็มองว่าไอ้ธุรกิจนี่มันเพ้อฝันเหมือนที่เขาว่าจริงๆอ่ะเราอาจจะเป็นมุมมองเหมือนคนรอบตัวละ
ครับ
เราก็มองว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะสุดท้ายเราก็ ก็หยุดทำไป แต่พอสักพักหนึ่งเราก็มาเจอปัญหาที่เราเจอเหมือนเดิมๆเนาะปัญหาหนี้สินปัญหาเรื่องราวครอบครัวเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ก็ต้องกลับมาคิดอีกครั้งว่าแล้วเราจะทำอะไรดี สุดท้ายเราก็ต้องมาพิจารณาทุกอาชีพเลยที่เราเราคิดว่าน่าจะทำได้ ก็หนีไม่รอดกับธุรกิจเครือข่ายดีๆครับกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
เป็นรอบหนึ่งเลยครับ
ก็แสดงว่าคิดเยอะมากเลยก่อนที่จะกลับมาที่นี่ก็คือมองธุรกิจหลายภาคส่วนหลายอุตสาหกรรมมากจนสุดท้ายก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรที่เหมาะสมกับเรามากกว่าธุรกิจเครือข่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือเราเราเราก็ทำมาด้วยกันหลายอย่างแล้วครับ
ใช่
ครับ
แล้วสิ่งที่เราคิดคือเราจะต้องทำอาชีพที่แบบที่มันสามารถสร้างเงินหลักล้านได้เร็วที่สุด
อืม
และต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะก็สุดท้ายมันก็มันก็ไม่รอดจากธุรกิจเครือข่ายอยู่ดีครับก็ต้องกลับเข้ามาอี
อืม
ใช่
กรอบหนึ่ง
ครับ
ใช่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยพี่นกเคยได้ยินหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมา เอ่อที่เขาเข้าเข้าสู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันคือคานผ่อนแรงพี่ต้น
ครับ
หลายๆคนเขาบอกว่าเราไม่ต้องทำงานอยู่คนเดียว หาเงินหลักล้านเนี่ยหนึ่งล้านบาทเนี่ยค่ะพี่ต้นกับธุรกิจเนี่ยเอ่อถ้าสมมุติว่าเราทำคนเดียวเนี่ยมันอาจจะใช้ระยะเวลาพอสมควรสำหรับบางธุรกิจนะพี่ต้น
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายในจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยมันใช้ระยะเวลารวดเร็วมากเลยนะ
ครับ
ถ้าเรามีทีมงานที่ดีแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่า บริษัทที่มีการวางระบบที่ดีใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่ะค่ะโอเคเข้าใจ
ทีนี้ผมอยากจะถามคุณโออย่างนี้ครับว่าในวันที่คุณยศเนี่ยมาชวนคุณโอทำธุรกิจที่อินดีมเนี่ย ทำไมถึงตัดสินใจทำทั้งๆที่คุณโอไม่รู้เลยนะว่าสินค้ามีอะไรบ้าง เท่าที่เรารู้กันก็คือเราทราบแต่แผนการตลาด
ใช่ใช่
สินค้ามีอะไรบ้างไม่รู้เลยทำไมถึงตัดสินใจทำครับ
จริงๆจริงๆข้อนี้ก็คือว่าตอนที่ผมกลับเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับ
ผมก็ตั้งใจเลยว่าคราวนี้ผมจะต้องสำเร็จจากธุรกิจนี้ให้ได้เพราะว่า มันเหมือนกับเรากำลังจะประกาศชัยชนะให้ได้เพราะว่า ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแพ้มาตลอดคนรอบตัวเราก็อาจจะมองว่าเนี่ยก็ทำก็เห็นทำมาตั้งหลายค่ายแล้วก็ไม่เห็นสำเร็จเลย คือผมเองก่อนก่อนจะเจอจริงๆครับผมก็เจอธุรกิจนี้มาประมาณแบบผมทำธุรกิจต่อเนื่องกันมาสอง รู้สึกก่อนอินดีมเนี่ยสองเดือนเปลี่ยนมาสามค่ายนะครับอินดีมเป็นค่ายที่สาม
อืม
อันนี้คือต่อเนื่องกันเลยเครดิตนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเรื่องคนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วันที่พี่ยศเดินทางมาหาที่ที่จังหวัดพะเยาอะครับ
ครับ
ก็ถามว่าตัวผมเลือกบริษัทไหมก็ก็ต้องถือว่าต้องเลือกนะเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการมาคือเราเจ็บปวดเรื่องราวของบริษัทมาค่อนข้างเยอะครับ ทีนี้เวลาที่พี่ยศมาคุยด้วยเนี่ยอ่าหนึ่งด้วยผู้นำมาคุยรู้จักพี่ยศอยู่แล้วพี่ยศมาคุยเสร็จปั๊บผมว่าต่อให้พี่ยศคุยดีขนาดไหนก็ตามนะแต่ถ้าเกิดโครงสร้างนั้นผมมองว่ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่บังคับไม่ได้
อืม ครับ
ทีนี้วันที่สิ่งที่สำคัญคือตอนพี่ยศมาคุยผมก็ตั้งใจฟังก่อนครับเพราะผมผมก็อยากจะเปิดโอกาสตัวเองเนาะคือเราฟันธงแล้วเราจะเป็นเครือข่ายละ
ครับ
ใครก็ตามที่มานำเสนอเนี่ยฟังหมดแหละแต่จะดีไม่ดีเดี๋ยวว่ากันทีหลัง
อืม
รู้สึกว่าตอนที่มาคุยเนี่ยพี่ก้องบอกว่าคือแอบคุยนะว่า พี่ไม่รู้จะบอกว่าไงแต่ว่าบริษัทเนี้ย คือคุณก้องเป็นประธานบริษัทอยู่แต่ว่า บอกได้แค่เฉพาะแค่ผมคนเดียวนะคนอื่นบอกไม่ได้ ก็ผู้นำช่วงแรกเนาะทีนี้มันก็จะเป็นการยากที่ว่าช่วงที่เราทำแรกเราห้ามบอกว่าคุณก้องเป็นประธานบริษัทช่วงแรกๆใช่ไหม
อืม ครับ อืมใช่ใช่
แต่ว่าผมรู้ละคุณก้องเป็นประธานบริษัท
ใช่
แต่ทีนี้ตัวสินค้าเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดใจนะเพราะว่าผมผมมั่นใจคือตอนที่ผมรู้ว่าคุณก้องเป็นประธานเนี่ย ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละผมมั่นใจละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ผมไปดูเรื่องราวอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องราวของการสมัครผมอยากจะรู้ว่าค่าสมัครเนี่ยมันแพงไหมมันถูกไหมถ้าเกิดมันแพงเกินไปเนี่ยคนแถวบ้านผมมัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้ ผมก็อาจจะไปดูปุ๊บอ๋อค่าสมัครมันไม่แพงเกินไปนี่มีหลักพันแล้วก็หลักหมื่นมีด้วยกันหลาย
อืม
ค่ะ
ประเภท แปลว่า
ครับ
ค่ะ
ตลาดมันควบคุม ทีนี้เนี่ยนอกนั้นนี่ก็คือมันต้องไปตามดูข้างใน พอเราได้แค่นี้เราก็คิดว่าเออ
ค่ะ
เวลาที่เราได้โอกาสที่เราใจเราบอกว่าเอ้ยมันใช่แล้วนะ เราก็ต้องรีบเอาเลยผมก็ตัดสินใจสมัครเลยไม่ไม่ไม่
ค่ะ
อืม
ได้รอละช่วงที่สมัครเราก็เราก็ไปดูข้างหน้าต่อว่ามันจะเป็นไงแต่เราก็มั่นใจประธานละมั่นใจเรื่องราวของค่าสมัครอ่ะนอกนั้นก็ เราถือว่าเราได้โอกาสเราก็เปิดโอกาสก่อนนะครับถ้าเราทำเลยตอนนั้นเพราะว่าพี่โยบอกว่าถ้าเกิดพี่โอไม่เอาเนี่ยผมก็จะไปหาคนอื่นนะนะ
ค่ะ
อืม
คือคือของพี่อะเนาะก็ผมก็บอกว่าเออถ้าเกิดไม่เอาก็ไม่ได้เอาก็เอาก็เอาไหนๆก็ต้องต้องทำอยู่แล้วนี่ ไหนๆเราก็ผ่านมาด้วยกันหลายค่ายมันจะมันจะเป็นอะไรอีกสักค่ายเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาสำหรับเราอยู่ละ
ค่ะ
จริงไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เราไม่สำเร็จมาตั้งหลายค่ายไม่สำเร็จอีกค่ายหนึ่งอ่ะมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าณวันที่พี่ยศมาคุยกับผมผมก็ไปดูแล้วว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถ้าเป็นของอินดีมเนี่ยน่าจะดีที่สุดในยุคนั้นละ
ค่ะใช่
อืม
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาสมัครเลยครับก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับ
ครับ อืม แสดงว่าพอตัดสินใจเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็มาเห็นตัวสินค้าทีหลังใช่ไหมครับ ว่าวันในวันที่
เห็นตัว
เปิดตัวก็จะมีการแนะนำสินค้าจนจากวันนั้นจนถึงวันนี้สินค้าเรามีมากขึ้นมากขึ้นมันทำให้คุณโอ
ใช่ครับ
มั่นใจมากขึ้นไหมกับกับการที่สินค้าบริษัทมีมากขึ้นแบบนี้
คือจริงๆถ้าหลายคนถามเรื่องตัวสินค้าผมเข้าใจครับคนถ้าเป็นถ้าเราย้อนยุคไปเมื่อปีเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ส่วนมาก
ค่ะ
อันนี้มันต้องเรื่องพูดถึงเรื่องตัวสินค้าเนี่ยมันสำคัญอยู่แล้วแต่ทีนี้ผมก็ผมก็ต้องเรียนให้ให้คนที่ดูทางบ้านดูด้วยว่าจริงๆธุรกิจขายตรงเนี่ยสินค้าทุกบริษัทดีเหมือนกันหมดเลยนะอันนี้ผมต้องเรียนให้ทราบนะแล้วของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เปิดมาสองปีเนี่ยถ้ามันไม่ดีมันอยู่ไม่ถึงวันนี้เพราะมันเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจเนาะ
ครับ
ค่ะ
บริษัทจะได้กำไรก็คือต้องขายสินค้าแต่สินค้าอย่าขี้เหร่เกิน ไม่ไม่ใช่ขี้เหร่เกินคือต้องมีคุณภาพจริงๆอันนี้ต้องพูดต้องต้องมีคุณภาพจริงแต่หลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมอินดีไม่เห็นคุยเรื่องตัวสินค้าเลย
ค่ะ
อ่ะ
เออ
ผมก็ต้องบอกว่า
อืม
เคยเคยได้ยิน
ด้วย ใช่เราไม่เคยได้ยินใครใครคุยเรื่องตัวสินค้าเลยใช่ไหมแล้วเราก็คุยเรื่องการขยายขยาย
ค่ะค่ะ
อันนี้ผมต้องอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นต้องพูดถึงโครงสร้างของเครือข่ายก่อนครับคือโครงสร้างของของเครือข่ายแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ที่ผมเคยผ่านมาเนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่เป็นแผนแบบ stair step แบบขั้นบันไดติดตัวรอบทิศนะครับอ่ะ
ค่ะ
แล้วของเราเนี่ยก็เป็นแบบ binary นะครับดังนั้นเนี่ย ถามว่าคนที่เข้าไปอยู่ในวงการเครือข่ายอย่างตัวผมเมื่อก่อนผมไปอยู่ในในเครือข่ายที่เป็นแบบ stair step อ่ะผมก็จะเข้าใจในส่วนนั้นละ ถามว่าตอนที่ผมไปอยู่ในค่ายก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบ
ค่ะ
stair step นะครับผมก็ต้องขายสินค้านะเออมันก็แปลกเนาะ
ค่ะค่ะใช่
คือผมก็ไม่ชอบขายสินค้าเออบางคนบอกว่าเนี่ยถ้ามาทำขายตรงต้องขายสินค้าถ้าไม่ขาย
ใช่ใช่
อืม
สินค้าเอ้ยมันเป็นประเทศแบบแชร์ลูกโซ่ money game หรือเปล่าไม่มีตัวสินค้าอ่ะทีเมื่อก่อนเนี่ยถ้าแบบนี้บางคนอาจจะกังวลอยู่เอ๊ะตกลงบริษัทอินดีมเนี่ยมีตัวสินค้าจริงไหมก็ต้องบอกว่ามีจริงแต่ว่า ด้วยโครงสร้างของเรามันไม่เหมือนกับ ขั้นบันไดอะครับขั้นบันไดเนี่ย
อืมไม่ ค่าย
ไม่หวังแบบ stair step ติดตัวรอบทิศนะครับอันนั้นเนี่ยด้วยแผนการตลาดของเขาอ่ะเขาก็เราไม่ได้พาดพิงใครนะแต่รวมๆคือเวลาที่แบบถ้าเป็นโครงสร้างแบบนั้นเวลาเราจะมีรายได้จากแผนการตลาด ก็คือจะต้องมียอดขายเป็นทีมออกไหมครับเช่นถ้าได้แสนบาทขายทั้งทีมได้แสนบาทขึ้นตำแหน่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไปกินผลต่างของทีมตั้งล่าง
ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่า
ค่ะค่ะ
บริษัทเขาเน้นให้ขายสินค้าเยอะๆอ่าอันนี้คือข้อหนึ่งละ
ใช่ใช่
แล้วยังไม่พอนะครับบริษัทเราบริษัทที่เป็นแผน
ค่ะ
stair step เนี่ยเขาจะมีการบังคับให้รักษายอดหมายความว่าเดือนนี้ขึ้นตำแหน่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขายให้ได้แสนหนึ่งนะ ถ้าเกิดขายไม่ได้ตำแหน่งมันก็จะร่วง พี่ต้นว่าถ้าเกิดเราขายไม่ได้ว่าเราขายได้แปดหมื่นสองหมื่นทำไงดีครับพี่
ค่ะ
ก็ต้องซื้อ
มันก็ต้อง
ก็ต้องซื้อเพิ่ม
ถ้ากลัวหลุดจากตำแหน่งมันก็
ใช่เพราะงั้นตำแหน่งเราตก
ซื้อด้วยตัวเอง
อ่ะ เราก็ต้องซื้อด้วยเองทีนี้พอเราซื้อด้วยเองสินค้ามันก็เต็มบ้านอีกเต็มบ้านอีกมันก็ต้องขายใช่ไหมครับอ่ะมันมันเต็มบ้านมันต้องขายไงไม่ขายมันคือมันก็เอาออกไม่ได้ก็คือกลายเป็นว่า
ครับ
ด้วยโครงสร้างแบบนี้เขาก็เลยเน้นการขายเป็นหลักเพราะเขาต้องการระบาย
อืม
ใช่ไหมครับอ่ะแล้วด้วยการถูกฝังที่ผมเคยเจอนะผมไม่ได้พาดพิงถึงค่ายอื่นแต่ว่าผมจะบอกว่าตัวผมเนี่ยเคยเข้าไปปุ๊บเนี่ยตอนนั้นผมเข้าไปทำระบบโครงโครงสร้างแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไปถึงปุ๊บผมสมัครเสร็จปั๊บแม่ทีมก็บอกว่าน้องต้องลองใช้ก่อนนะเดี๋ยวไปขายจะไม่รู้ว่าสินค้าดีไหมอ่ะเราก็ลองใช้ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแหละมันใช้ทุกตัวไปได้เสร็จปุ๊บเขาให้เราซื้ออีกชุดหนึ่งเอามาทำไมด้วยครับเอาไว้สาธิตกับสินค้าท้องตลาดอ่า
ค่ะ
อืม
อ๋อ
อ่าเราก็ไปซื้อสินค้ามาท้องตลาดเอามาสาธิตทีนี้พอสาธิตเป็นเสร็จยังไงต่อไหมครับ อ่าต้องมีสต็อกนะเกิดว่าเอาไปสาธิตลูกค้าเขาอารมณ์อยากจะซื้อตอนนั้นอ่ะไม่มีสินค้าเนี่ยโอ้โหแบบ คือผมเนี่ยเคยสต็อกสินค้าเนี่ยแค่สบู่เนี่ยเก็บร้อยกล่องนะครับแล้วมันเป็นเงิน แบบหลายหมื่นมากสมัยนั้นนะ
ครับ
คือเปิดหลังรถมาทีนึงเนี่ยโอ้ตกใจเลยเยอะมาก
ค่ะ
ดังนั้นเวลาที่เราสต็อกสินค้านี่มันจำเป็นต้องขายไหมพี่นกก็มันต้องขายไง
ค่ะ
อืม
ใช่
ไม่ขายเงินมันเงินมันอยู่ตรงนั้นอีกไหนจะต้องรักษายอดมันก็เลยกลายเป็นโครงสร้างแบบนั้นมาตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเนาะอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ทีนี้พอเรามาเจออินดีมเข้าอินดีมเราเป็นแผนแบบ binary นะครับ
ครับ
พอเป็นแผนแบบ binary เนี่ยด้วยโครงสร้างหนึ่งของเราเนี่ยสมัครเสร็จปั๊บเราเอาไปใช้เองคือบริษัทไม่ได้บังคับนะ
ค่ะ
บริษัทเนี่ยผมถือว่าบริษัทอินดีมกรุ๊ปเป็นบริษัทที่อิสรภาพมากเลย คือคุณจะไปแนวไหนก็ได้อ่ะสมมติว่าอย่างผมได้ผมผมซื้อสินค้ามาเสร็จปุ๊บผมจะใช้เองก็ได้
ครับ
หรือผมจะไปขายเองก็ได้อ่ะผมจะซื้อ
ค่ะ
อืม
ก็ได้ไปขายก็ได้
ค่ะ
บริษัทให้สิทธิทีนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือบริษัทไม่ได้บังคับการรักษายอดเยอะจริงไหมครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เอส แอล ตำแหน่งสูงตำแหน่งขนาดไหนก็ตามจะรักษายอด จะขึ้นขึ้นลงลงก็ได้ limit สูงสุดในการรักษายอดแค่พัน พี วี แค่นี้
ครับ
ค่ะ
จะรับกี่ล้านก็พัน
ใช่
พี วี หรือผมจะโหลดลงมารักษาสองร้อย พี ก็ได้ถ้าเกิดผมพอใจนะ มันก็กลายเป็นว่าสต็อกสินค้าเราก็ไม่มีทุกวันนี้มันก็ไม่พอใช้อยู่แล้วเนาะก็ต้อง
ค่ะ
อืม
ใช่
ใช้ถ้าเกิดใช้ทั้งครอบครัวนี่ไม่พอจริงนะบริษัทก็ยังยุติธรรมให้ไปซื้อแบบ cycle อีกอ้าวก็เอาง่ายๆก็เป็น
ครับ
ค่ะ
กินเป็นใช้ครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็หมดประเด็นตรงที่ว่าคนไม่ชอบขายเนี่ยคือเข้ามาอยู่ของเราได้ อันนี้ข้อหนึ่งละ
ครับ
ทีนี้เนี่ย พอเรามาเจอธุรกิจของโครงสร้างอินดีมเนี่ยมันก็จะมีให้ทางเลือกอยู่สองอย่างก็คือ ด้วยภาวะเศรษฐกิจสำหรับตัวผมนะครับผมผมมองว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดผมไปคุยเรื่องตัวสินค้าเยอะๆนะสมมติว่าวันนี้ผมไปเจอพี่ต้นผมไปคุยเรื่องตัวสินค้าเนี่ย ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ต่อให้สินค้ามันจะชิ้นละร้อยอ่ะผมว่าพี่ต้นก็ไม่ซื้อผมจริงไหม
จริงฮะ
ก็เหมือนว่าเราเราไปถามขายอ่ะถ้าเราคุยเรื่องตัวสินค้าเยอะก็ไปถามขายแต่ว่า
ค่ะ
ลึกๆในใจเราอ่ะเราอยากจะคุยเรื่องธุรกิจนะ ใช่ไหมครับเราก็ไปถามบางทีถ้าเกิดมันมันไม่แพงเกินไปเพื่อนก็เกรงใจอ่ะซื้อซะอุดหนุนสักชิ้นหนึ่งก็คุยในธุรกิจ
อืม อืมซื้อเพราะความเกรงใจ
คือเพราะความเกรงใจ
ไม่ได้ละ
ซื้อเพราะตัดรำคาญอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ใช่
แล้วด้วยปัจจุบันนะครับผมต้องเรียนให้ทราบแบบนี้ว่าด้วยด้วยการปัจจุบันการทำธุรกิจเครือข่ายในปัจจุบันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันออฟไลน์คุยผิดคุยถูกมันไม่เป็นไรเนาะเรื่องเรื่องตัวสินค้านะครับแต่ปัจจุบันมัน
ครับ
ค่ะ
เป็นโลกของออนไลน์เยอะเนี่ยถ้าเกิดผมมาคุยเรื่องตัวตัวสินค้าเยอะๆนะเดี๋ยวผมผมโดนจับไปอีก
ครับ
จริงไหมเพราะว่ามันแบบ
อืม
ใช่ใช่
เราไม่ได้ เราไม่ได้เป็นเภสัชเราไม่ได้เป็นหมอเราไม่ได้เป็นเพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมเป็น skincare เป็นส่วนประกอบเนี้ยบางคนเขาใช้ได้ผลบางคนใช้ไม่คือเราก็เลยต้องระวังตัวหน่อยว่าเฮ้ยเราไม่อยากจะคุยอ่ะ
ใช่
ทีนี้ประเด็นถามว่าอ้าวแล้วถ้างั้นแปลว่าไม่ได้คุยตัวสินค้าของทีมสิ ทำไมไม่คุยเราก็คุยตอนหลังอยู่ดีสมมุติว่า ด้วยภาวะเศรษฐกิจตรงนี้ผมก็มองว่าถ้าเกิดเราไปคุยเรื่องตัวสินค้าเนี่ยแปลว่าคนก็ไม่ตอบสนองคนณปัจจุบัน ผมเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะ
ใช่
ผมเข้ามาอินดีมเพราะว่าผมอะต้องการสร้างรายได้ จริงไหมครับ
ครับ อืม
จริงค่ะเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดผมจะสร้างรายได้จริงๆผมจะต้องไปซื้อสินค้าก่อนบริษัทถึงจะมีสิทธิ์ให้ผมสร้างรายได้ได้
ค่ะ
ครับ
ใช่
ซื้อแล้วมีสิทธิ์สร้างได้อะสมมติว่าถ้าเกิดวันนี้ผมไปนำเสนอพี่ต้นกับพี่นกพี่ต้นกับพี่นกผมว่าถ้าเกิดวันนี้ผมไปนำเสนอเรื่องธุรกิจว่าพี่วันนี้ถ้าเกิดพี่มาทำธุรกิจตรงนี้พี่จะสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะอ่ะพี่ก็ต้องบอกว่าเออพี่สนใจพี่ต้องทำยังไง ผมก็บอกอ่ะถ้าเกิดพี่สนใจพี่ก็ต้องซื้อเปิดแพ็คสิพี่เปิดไซส์สิ
อืม
ทีนี้พอเปิดไซส์เสร็จพี่ก็จะต้องเข้าไปดูสินค้าแต่ละชุดใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้พี่ก็จะบอกว่าตัวไหนมันดีบ้างผมบอกกดตรงรูปเลยพี่มันจะมีรายละเอียดสินค้าแต่ละตัวอยู่ในอยู่ในเว็บเลยเขาจะบอกเลยส่วนประกอบอะไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งอยากจะรู้มันรักษาอะไรหายมันกินแล้วมันดียังไงก็ไปดูใน Google ต่อก็ได้ พวกแคลเซียมวิตามินดีวิตามินอะไรพวกนี้มันก็จะมีศัพท์ของ
ครับ
ค่ะ
เขาอยู่ ซึ่งเราก็เราก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่คุยตัวสินค้านะคุณก็ไปดูรายละเอียดข้างใน
ค่ะ
แต่ทีนี้พอใช้เสร็จปุ๊บมันก็มันก็ประทับใจอยู่แล้วใช่ไหมครับใช้ดี
อืม ครับ
ค่ะ
เออก็ดีก็คือดี ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าบางคนบอกว่าทำไมไม่คุยเรื่องตัวสินค้าก่อนมันก็แล้วแต่ใช่ไหมครับคุณจะเอาสินค้าเข้าก่อน หรือคุณจะเอาธุรกิจเข้าก่อน ผมจะบอกว่าสินค้าของ อินดีม ดีที่สุดคือเรื่องราวของโอกาสทุกวันนี้สินค้าดีที่สุดคือโอกาสนะครับขายโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดวันนี้ใครก็ตามจะบอกว่าเออสินค้าบริษัทนั้นดีกว่าบริษัทนี้ผมไม่แข่งนะอย่าไปแข่งกันเลยเพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายที่เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะเอาสินค้าเข้ามาตลอดใช่ไหมเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
แหละ วันนี้มันอาจจะไม่โดนใจคุณเดี๋ยวมันก็จะมีสินค้าพระเอกเข้ามาอยู่ดีแหละจริงไหมครับ
ใช่
อืม
ใช่
มันเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วมันแบบมันแข่งกันไม่ได้
ใช่
ทีนี้บางคนบอกว่าทำไมสินค้าอินดีมันน้อยจัง
ใช่
ไม่มีบริษัทเครือข่ายไหนที่ที่อยู่มาถึงสามสิบปีอย่างรุ่นพี่เราที่อยู่มาสามสิบปีใช่ไหมครับเริ่มต้นเนี่ยในการเข้ามาประเทศไทยเนี่ยเขามีสินค้าแค่สองชิ้นเองนะจริงไหม
ค่ะ อืม
เขามีแค่สองชิ้นนะปัจจุบันเขามีเป็น
อืม
ค่ะ
หมื่นเลย มันจะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดบริษัทเครือข่ายไหนก็ตามที่เปิดสินค้าเข้ามาประมาณแบบเปิดเปิดบริษัทใหม่แล้วเปิดมาสิบตัวเลยอันนี้เตรียมตัวเลยครับ เตรียมตัวเจ๊งเลยเพราะอะไร เพราะว่าสิบตัวเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวไหนมันจะขายดีไม่ดีใช่ไหมครับ
<laughs>
อืม
อ๋อ
ขายตัวขายดีสองตัวอีกแปดตัวก็ขายไม่ออกก็เป็นทุน
อืม
ค่ะ
ขาดทุนหมดอายุดังนั้นบริษัทเองอ่ะผมเลยบอกว่าบริษัทอินดีมกรุ๊ปสุดยอดเพราะว่าเขาเปิดสินค้าแค่สามตัวตอนแรก
ค่ะ
เขา
ครับ
ค่ะ
ต้องวัดตลาดก่อนว่ามันจะขายดีไหม ค่อยๆปูทางไปก่อนแล้วค่อยๆเอาเข้ามา
ค่ะ
อันนี้ผมก็พิจารณานะตอนที่พี่ยศมาบอกว่าสินค้าคืออะไรเขาบอกว่าเปิดสินค้าแค่สามตัวผมจะกินแคร์ก่อนเลยผมว่าเออโอเคเปิดสามตัวโอเค
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้สนด้วยซ้ำว่าคืออะไร
ค่ะ
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าบางคนบอกว่า ถ้าวันนี้ผมจะทำธุรกิจเครือข่ายผมจะต้องเอาสินค้าเข้านำสิมันต้องมาด้วยตัวสินค้าก่อน
ค่ะ
ข้อนี้อ่ะจริงๆถ้าเอาลึกๆกันจริงนะผมจะบอกเลยว่าขนาดตัวผมเองอ่ะ ผมเคยทำธุรกิจเครือข่ายเมื่อก่อนผมก็บอกว่าสินค้าบริษัทก่อนหน้านี่ดีแต่พอผมย้ายค่ายมาผมก็ไม่เคยกลับไปซื้อเลยนะจริงไหมพี่นก
ค่ะ
เราไม่เคยกลับไปซื้อเลยใช่ไหม อ้าววันนี้ถ้าเกิดย้อนถามผู้ดูผู้ชมทั้งหมดว่าอ้าวคุณเคยบอกว่าสินค้าบริษัทค่ายก่อนหน้าเนี่ยคุณดีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ทำไมคุณถึงไม่กลับไปซื้อล่ะเวลาคุณย้ายค่ายอ้าว
ค่ะ
มันก็ผิดประเด็นจริงไหมครับมันไม่ใช่ละ
ค่ะ
ที่คุณไปทำที่คุณไปซื้อเขาอ่ะประสงค์แรกคือคุณต้องการสร้างรายได้เราเลย ซื้อแล้วก็ต้องสร้างรายได้
ใช่
ทำไมผมกล้าพูดแบบนี้รู้ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ย ผมจำได้ว่านะผมมีรายได้อยู่แค่วันละแปดสิบบาท แต่ไปซื้อยาสีฟันหลอดละสองร้อยกว่าบาทมันผิดวิสัยธรรมชาติเลยอย่างจริงไหม
อืม
ปกติคุณก็ซื้อใกล้ชิดคอนเกตท้องตลาดใช้อย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆไปซื้อชุดนี้ออกมามาใช้ปุ๊บผมว่ามันไม่ใช่คุณบอกว่าคุณคุณคุณไม่ได้เป็นคนรวยขนาดนั้นอ่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆคุณเข้าไปเพราะคุณต้องการสร้างรายได้มากกว่าอ่านี่คือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมว่าโจทย์ข้อนี้มันน่าจะตีนะตีแตกแต่ว่าวันนี้ผมผมไม่รู้อ่ะถามว่าวันนี้ทำไมบริษัทเราไม่คุยคุยเราคุยตอนหลังแต่ว่ามันเราก็ไม่ได้บังคับนะว่าถ้าเป็นสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคุณจะคุยเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจก่อนไหมหรือคุณจะคุยเรื่อง เรื่องสินค้าก่อน บางคนบอกว่าถ้าเกิดคุยขยายเยอะๆมันจะเหมือนเป็นไปไม่จริงครับธุรกิจเครือข่ายนะถ้าเกิดวันนี้คุณต่อให้คุณเอาสินค้าเข้านำก็ตามแล้วถ้าเกิดคุณซื้อเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวแม่พิมพ์ก็จะมาคุยเรื่องเงินสีได้กับคุณละจริงไหมยังไงก็ต้องเหมือนเราดีแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะคุยไหนก่อน
ค่ะ ใช่
ดังนั้นวันนี้ผมผมถึงประเด็นว่าวันนี้บริษัทอินดีมกรุ๊ปเขาก็ผมถือว่าบริษัทยุติธรรมที่สุดเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าวันนี้บริษัทก็คำนึงว่าบริษัทต้องอยู่ได้สมาชิกก็ต้องอยู่ได้
ใช่
แต่ปกติที่ผ่านมานะผมผมเห็นวงการเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ไม่สำเร็จในธุรกิจเนี้ย ที่มันเป็นบาดแผลที่สำคัญเลยเพราะอะไรครับ ผมเคยเห็นคนทำธุรกิจเครือข่ายเป็นหนี้เยอะขึ้นเพราะอะไรเพราะถูกบังคับรักษายอดเกินไปใช่ไหม
ครับ
อืม
ไม่ถูกรักษายอดแบบต้องรักษาตำแหน่งถ้าเกิดไม่มีรายได้ ก็ต้องรักษาตำแหน่งนั้นไว้อ่ะก็กลายเป็นหนี้สิน
ค่ะ ค่ะ
แบกตำแหน่งนั้นไว้ถ้างั้นแล้วถ้าเกิดสินค้ามันเยอะๆเอาไปขายที่ไหนไหมครับสุดท้ายนะมันเกิดการย้อนสอนเลย กลายเป็นว่าสินค้าที่เป็นของเครือข่ายเนี่ยถูกเอาไปเอาไปขายแบบลดราคาเนี่ยหลายค่ายนะโดนละ
อืมใช่
เอาไปขายแบบ
ขายที่ตลาดนัด
ขายที่ตลาดนัดบ้างขายในลาซาด้าก็มีไปดูเลยครับไปดู
ขายออนไลน์ ขายเป็น ใช่
ค่ะ
ลาซาด้าก็มี แล้วสมมติว่าบริษัทขายร้อยหนึ่งสมาชิกนี่ขายแปดสิบอันนี้ขายเจ็ดสิบ
ใช่
แล้วคนที่ทำอยู่จะทำยังไงล่ะครับจริงไหม
ใช่
บางทีคนผู้บริโภคก็ยังงงเอ๊ะตกลงของปลอมหรือเปล่าว่าถูกเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่แม่ทีม
ใช่
ค่ะ
เขาต้องการเงินคืนไง ดังนั้นวันนี้มันมันก็มองให้เห็นว่าอ๋อที่ไม่สำเร็จมันก็จะมีองค์ประกอบของโครงสร้างด้วยเหมือนกันแต่เราไม่ได้บอกว่าของคุณไม่ดีนะมันก็แล้วแต่เนาะแต่ผมมาที่
อืม อืม
ค่ะ
เข้ามาของทีมเพราะวันนี้ผมคิดว่าวันนี้ ของเรานะถ้าเกิดอย่างสมมติว่าผมอยู่ตำแหน่งมนุษย์สิบล้านเนี่ยถ้าเกิดเดือนหน้าผมไม่รักษายอดตำแหน่งผมอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าผมจะไม่ได้รายได้สักช่องทางเท่านั้นเอง
ครับ
ก็ดีเราเดือนหน้าไปรักษาต่อก็กินต่อรายได้ต่อในเดือนต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าของเรายุติธรรมนะครับแล้วก็ให้โอกาสจริงๆอันนี้ประเด็นเรื่องสินค้าเนาะผมว่าคนที่ฟังผมก็น่าจะแบบน่าจะเข้าใจว่าเออถ้าเกิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆนะวันนี้บางคนอาจจะผ่านมาด้วยกันละค่ายผมไม่ได้โจมตีค่ายอื่นแต่ว่าบางคนอ่ะผ่านมาด้วยกันละค่ายผมก็มีเนี่ยสินค้าผมอยู่ในบ้านอ่ะเยอะมากเลยหลายค่ายมากเลยครับ ใช้ยังไม่หมดนะ
<laughs>
นี่ใช้ยังไม่หมดเลยแต่อินดีมาหมดก่อน เนี่ยใช้เท่าไหร่ก็ยังไม่หมดถ้าไม่หมดอายุนะถ้าหมดอายุก็ต้องทิ้งไปครับเยอะมากนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ